สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับต้องบอกเลยว่าตลาดไทยวันนี้สามารถปิดในแดนบวกได้โดยว่าดัชนีอยู่ที่ 1,677.87 จุดเพิ่มขึ้น 4 จุดคิดเป็น 0.24% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะฮะณเวลา 16.40 น.นะครับอยู่ที่ 81,806.44 ล้านบาทเรียกว่าวันนี้เองในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์เรียกว่าโดน แรงขายในที่ทางด้านของ S&P นะครับมีการประกาศลดเครดิตเรตติ้งนะของ SCB KBank KTB แล้วก็ TTB นะครับทำให้มีแรงขายเข้ามาเรียกว่าแต่ก็มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นในกลุ่มของ พลังงานนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้เรียกว่า วันนี้ทางด้านของเจอโรมพาเวลก็มีการส่งสัญญาณว่าเฟดอาจจะคุมดอกเบี้ยนะครับเรียกว่านโยบายการเงินที่เข้มข้นมากขึ้นโดยอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในมากกว่า 0.25% นะครับเพื่อที่สกัดกั้นเงินเฟ้อนะครับเรียกว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงปรับตัวสูงขึ้นนะครับเรียกว่ามีรายงานการข่าวออกมาว่าประเทศสหภาพยุโรปหรือว่า EU ก็กำลังพิจารณาคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียตามรอยสหรัฐโดยสัปดาห์นี้จะมี บรรดาผู้นำนั้นใน EU จะมีการหารือกับทางด้านของโจไบเดนนะผู้นำสหรัฐเกี่ยวกับนโยบายที่จะใช้ตอบโต้รัสเซียซึ่งใช้กำลังทหารนะบุก โจมตียูเครนนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าก็ต้องมานั่งจับตาดูกันออกไปนะเรื่องสถานการณ์ที่เงินเฟ้อ พุ่งนะครับดอกเบี้ยส่งสัญญาณว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหลบภัยในหุ้น กลุ่มไหนดี sector ไหนดีที่แบบว่ามีความปลอดภัยเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดได้ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับบวก4จุดวันนี้ volume trade ก็กว่า 80,000 ล้านบาทนะครับดูว่าวันนี้ทำไม แหมสามารถเขียวขึ้นมาได้ครับหุ้นไทยครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกตลาดเองเนี่ยวันนี้ดูเหมือนจะแข็งแรงที่เราคิดนะครับก็น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวตามดาวโจนส์ฟิวเจอร์ภาคบ่ายที่ดีดตัวขึ้นมาประมาณ100กว่าจุดนะครับจากภาคเช้าที่ติดลบประมาณ100นะครับจริงวันนี้เองตลาดหุ้นไทยมีแรงกดดันหุ้น กลุ่มธนาคารนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่โดน S&P นะครับ Credit Rating ของต่างประเทศเองนะครับ downgrade นะครับในส่วนตัว Credit Rating นะครับใน 4 ธนาคารพาณิชย์ใหญ่ด้วยกันนะครับก็จะเป็น SCB KBank นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว KTB กับตัวฐานไทยธนชาตินะครับแต่ว่าตลาดเองก็เลือกนะครับ Sector Energy นะครับเป็นตัวประคองมาชดเชย ผลกระทบในเรื่องตัว
อืม
Sector Bank ที่ถูก reduce น้ำหนักนะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวภาพตลาดหุ้นไทยเองต้องบอกว่าออกมาในโทน sideway แต่ก็บวกได้แคบๆครับผม
ครับผมในสถานการณ์ตรงนี้บอกว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคง ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นดอกเบี้ยดูแล้วเนี่ยท่าทางจะขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าเป็นแบบนี้สถานการณ์แบบนี้นักลงทุนต้องไปหลบภัยในหุ้นกลุ่มไหน sector ไหนดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับภาพแรกให้ดูราคาดิบไปนะครับถ้ามันไม่ได้เร่งตัวมากเกินไปก็ต้องว่าอุตสาหกรรมบ้านเราในหลากหลายอุตสาหกรรมยังพอที่ปรับตัวได้แต่ว่าถ้าน้ำมันดิบเบรนท์ทะลุ125เหรียญขึ้นไปเนี่ยต้องมองเป็นจุดเสี่ยงละนะครับเพราะว่าต้นทุนภาคการผลิตทั่วโลกเองอาจจะปรับตัวลำบากนะครับผลกระทบในเรื่องตัว earning ของตลาดเองเนี่ยแทนที่จะมองเป็นภาพของการปรับขึ้นอาจจะมีความเสี่ยงในการ revise down แทนนี่ต้องระมัดระวังกันนะครับในส่วนตัวในแง่กลยุทธ์เนื่องจากความผันผวนการปรับนโยบายการเงินของสหรัฐที่อาจจะเร่งตัวมากกว่าที่คิดจากตัวภาพเงินเฟ้อแล้วก็สัญญาณของเฟดที่ออกมาผมคิดว่ากลยุทธ์ยังเน้นตั้งรับเป็นหลักนะครับแล้วก็เลือกหุ้น defensive ICT นะครับ Advanced DTAC นะครับหุ้น Asset Management อาจจะดูน่าสนใจครับพวก AMC พวกบริหารหนี้นะครับอย่างตัว JMT นะครับแล้วก็จะรวมถึงตัวกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ BDMS BCH เป็นตัวเด่นที่น่าสนใจส่วนหุ้น Growth Stock ก็ต้องค่อยๆเลือกสรรเป็นรายตัวไปนะครับก็ค่อยๆจับตาดูนะครับกรอบดัชนีวันพรุ่งนี้ผมมอง 1,685 แนวรับ 1660 1654 ครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินวันนี้ให้ ตอบมาแบบว่าทุกข้อทุกประเด็นกันเลยทีเดียวรวมถึงหุ้นเด่นด้วยตรงจุดนี้นะครับนี่คือ กล้วยหอมกับกูรูนะพบกับคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์มาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานได้ว่ามีหุ้น หลายตัวนะถือมีความโดดเด่นต้องบอกว่าสวิงจริงๆแล้วก็มีความน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกคือตัวของปตท.สผ.นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่150บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น4บาท50สตางค์คิดเป็น 3.08% ส่วนสวิงตัวที่2นะครับคือตัวของ EA นะครับราคาหุ้นปิดที่93บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น3บาท75สตางค์คิดเป็น 4.18% ส่วนสวิงตัวที่3นั่นคือตัวของไทยออยล์หรือว่าท็อปนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่52บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท50สตางค์คิดเป็น 2.93% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับหุ้นปีชากรุ๊ปนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่2บาท8สตางค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น29สตางค์คิดเป็น 16.20% นะครับนี่คือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงถ้าเกิดนักลงทุนฟังแล้วนะเรียกว่าค่ำคืนนี้นะต้องไปศึกษาทำการบ้านเรื่องราวของกราฟนะเรียกว่าคงจะใช้เป็นอุปกรณ์หนึ่งหรือเครื่องมือหนึ่งในการที่จะประกอบในการตัดสินใจในการเล่นในการเทรดหุ้นของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ จากสีหุ้นสุดสวิงไปถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองนะครับวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CPO นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่าลุ้นเด้งระยะสั้นนะครับให้แนวรับที่ 65 บาท 50 สตางค์แนวรับไปที่ 64 บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่ 66 บาท 75 สตางค์แนวต้านไปที่ 68 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ CPO ปิดที่ 66 บาทลดลง 1 บาทคิดเป็น 1.49% ส่วนสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของโรงกลั่นนะครับนั่นคือตัวของ SPRC นะครับโมเมนตัมรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกว่าโมเมนตัมนี้ดูดีนะครับให้แนวรับที่ 9 บาท 35 สตางค์แนวรับไปที่ 9 บาท 10 สตางค์สำหรับแนวต้าน SPRC อยู่ที่ 9 บาท 85 สตางค์แนวต้านไปที่ 10 บาท 30 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ SPRC ปิดที่ 9 บาท 55 สตางค์เพิ่มขึ้น 35 สตางค์คิดเป็น 3.80% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม